พุทธวจนะ ธรรมวินัยจากพุทธโอษฐ์ เทวดาทูลถามว่า ชนเหล่าใดในโลกนี้ เป็นคนตระหนี่ เหนียวแน่น ดีแต่ทำการกีดขวางคนเหล่าอื่นผู้ให้อยู่ วิบากของเขาจะเป็นเช่นไร สัมปรายภพของเขาจะเป็นเช่นไร ข้าพระองค์มาเพื่อทูลถามพระผู้มีพระภาค ไฉนข้าพระองค์จึงจะรู้ความข้อนั้น พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า ชนเหล่าใดในโลกนี้ เป็นคนตระหนี่ เหนียวแน่นเขาดีแต่ทำการกีดขวางคนเหล่าอื่นผู้ให้อยู่ วิบากของเขา ย่อมเข้าถึงนรก กำเนิดเดรัจฉานหรือยมโลก หากถึงความเป็นมนุษย์ก็เกิดในสกุลที่ยากจน ซึ่งจะหาผ้า อาหารความล่าเริงและความสนุกสนานได้โดยยาก คนพาลประสงค์สิ่งใดต่อผู้อื่น ย่อมไม่ได้แม้สิ่งนั้นสมความปรารถนา นั้นเป็นวิบากในภพนี้ และภพหน้าก็เป็นทุกขติอีกด้วย เทวดาทูลถามว่า ก็กรณีข้าพระองค์ทราบชัดอย่างนี้ แต่จะทูลถามข้ออื่นกับพระโคดม ชนเหล่าใดในโลกนี้ รู้ถ้อยคำปราศจากความตระหนี่ เลื่อมใสในพระพุทธเจ้า พระธรรมและพระสงฆ์ เป็นผู้มีความเคารพอย่างแรงกล้า วิบากของเขาจะเป็นเช่นไร สัมปรายภพของเขาจะเป็นเช่นไร ข้าพระองค์มาเพื่อทูลถามพระผู้มีพระภาค ไฉนข้าพระองค์จึงจะรู้ความข้อนั้น พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า ชนเหล่าใดในโลกนี้ รู้ถ้อยคำปราศจากความตระหนี่ เลื่อมใสในพระพุทธเจ้า พระธรรมและพระสงฆ์เป็นผู้มีความเคารพอย่างแรงกล้า ชนเหล่านี้ย่อมมีสวรรค์เป็นที่อุบัติ หากถึงความเป็นมนุษย์ ก็เกิดในสกุลที่มั่งคั่งซึ่งจะหาผ้า อาหารความร่าเริงและความสนุกสนานได้โดยไม่ยาก พึงมีอำนาจแผ่ไปในโภคทรัพย์ที่ผู้อื่นหาสะสม บันเทิงใจอยู่ นั่นเป็นวิบากในภพนี้ และภพหน้าก็เป็นสุคติ เอวัง